imoo Watch Phone.
IMOO imoo imoo
จุดเด่นของตัว Z2 ตัวนี้ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่เหมาะกับเด็กเล็กๆนะครับ เรื่องของสีสันอะไรก็จะไม่ได้ฉูดฉาดมากนะครับ ก็จะเน้นเรียบๆเหมาะกับเด็กเล็ก ช่วงวัย 5-12 ขวบ แล้วก็ตัว Z2 นี้ครับก็ยังมีการกันน้ำเช่นเคยครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับตัวใหญ่เลยก็คือ IPX8 นะครับ ลึกได้ 20 เมตร นานสูงสุดอยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันมีจุดเด่นที่มากกว่าตัว Z6 ก็อยู่ตรงที่มันจะมีเซ็นเซอร์ครับตรงนี้ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่จับเรื่องของการอยู่ในน้ำนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือตัวนี้มันจะเป็นนาฬิกาสำหรับเด็กเล็กนิดนึง เพราะฉะนั้นเรื่องของการจมน้ำเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ เลยมีฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่ง ชื่อว่าฟังก์ชันการแจ้งเตือนเมื่อแช่น้ำ ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนกลับมาที่โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ในกรณีที่นาฬิกาเนี่ยอยู่ในน้ำเป็นเวลา 10 วินาทีจะมีการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์เลย เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในน้ำเราไม่รู้หรอกว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย แต่ว่าเราได้รู้ก่อนเลยว่าตอนนี้อยู่ในน้ำแล้วก็สามารถโทรเช็คกันได้นะครับ ซึ่งนอกจากจะแจ้งเตือนไปที่ตัวโทรศัพท์แล้วเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่นาฬิกาที่น้องใส่เหมือนกันว่าตอนนี้อยู่ในน้ำนะเผื่อบางทีอยู่นานเกินไปน้องนาฬิกาอาจจะเกิดการเสียหายได้ แล้วก็น้องก็จะได้ระวังในจุดนี้ด้วยครับ ไม่แนะนำให้ใส่อาบน้ำเพราะว่าการกันน้ำเนี่ยกันในลักษณะของน้ำที่ไม่มีการสารเคมีปนเปื้อน อย่างการอาบน้ำเนี่ยมันมีเรื่องของสบู่ตรงนี้อาจจะเข้าไปทำให้เสียหายได้ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการประกันนะครับ ตัวนี้ก็ประกันศูนย์1 ปี ซึ่งประกันศูนย์1ปีเนี่ยนอกจากซอฟต์แวร์หรือว่าแบตเตอรี่หรือเกี่ยวกับหน้าจอเป็นเส้นแล้วเนี่ย ก็ยังบวกเพิ่มเรื่องของการกันน้ำเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากลูกค้านำไปใช้งานตรงนี้เราบอกแล้วว่าตัวนี้กันน้ำมาตรฐาน IPX8 เพราะฉะนั้นเรารับประกันให้ด้วยก็คืออยู่ในประกันศูนย์1ปี ถ้าหากลูกค้านำไปใช้งานเนี่ย1ปีมีอาการน้ำเข้านะครับ สามารถส่งศูนย์ imoo ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
imoo Watch Phone.